เหี้ย กูไม่เข้าใจว่ะ คนแม่งเป็นเหี้ยอะไรกับ chicken jockey วะ ไอสัตว์กูเห็นบางคนแม่งไอ้เหี้ยเอาไก่เข้าไปในโรงด้วยโอ้ยไอสัตว์ คือมึงคิดดูนะ Avengers Endgame แม่งยังทำไม่ได้ขนาดนี้เลยอะหรือแม้แต่ตอนเอ่อทอใน Avengers Infinity War เนี่ย ซึ่งผมตอนผมดูในโรงครั้งแรกเนี่ย บอกเลย ไอ้เหี้ยขนลุก ไอสัตว์กูไม่เคยดูหนังเหี้ยอะไรเลยแม่งแบบมีซีนที่เท่จนทำให้กูขนลุกขนาดเนี้ย หรือถ้าใกล้เคียงกว่านั้นก็ฉาก Optimus Prime ในป่าในหนัง Transformers ภาคสองมั้ง อ่ะก็โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ก็ขอขึ้นคำเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้มี spoil นะครับ เอาจริงผมก็ลังเลอยู่ว่าจะทำคลิปแบบมี spoil หรือไม่มี spoil ดี แต่คิดแล้วก็ผมคิดว่าการมี spoil มันน่าจะผมน่าจะพูดอะไรได้มากกว่านะ โอเคงั้นผมให้เวลาคุณปิดคลิปนี้ภายใน สาม สอง หนึ่ง โอเค ผมถือว่าทุกคนในนี้ดูมาหมดแล้วนะครับนะ ก็ไม่ต้องมาลองว่า spoil หรืออะไรนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ตอนนี้ครับช่องเรามีระบบ donate แล้วนะครับผม ก็ถ้าเมื่อไหร่ที่ผม stream นะครับคุณจะสามารถ donate ให้ผมผ่านทาง Easy Donate ได้ขั้นต่ำห้าบาทขึ้นจอนะครับหรือจะดูตอนนี้เลยก็ได้ครับลิงก์อยู่ใต้ description ครับก็ถือเป็นการสนับสนุนช่องเล็กๆอย่างเราให้ไปพัฒนาต่อด้วยนะครับเนี่ยก็ยังไงก็ต้องขอฝากขอบคุณทุกการสนับสนุนไว้ที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยกันนะครับนะก็ต้องขอโทษเลยนะครับที่ผมหายหน้าหายตากันไปตั้งหลายเดือนเลยนะครับก็พอดีช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่เลยนะครับนะก็มีติดภารกิจอย่างอื่นนะครับนะก็เลยไม่ค่อยว่ามาอัดคลิปเท่าไหร่นะครับ อย่างแรกเลยนะครับนะผมก็ต้องขอบอกเอ่อถึงความสำคัญของตัวเกม Minecraft กับผมก่อนครับนะคือผมเป็นเด็กคนหนึ่งนะที่ไม่ได้เล่น Minecraft มาตั้งแต่เด็กนะครับนะคือเพื่อนผมเนี่ยตอนเด็กผมได้เล่น Minecraft กันหมดเลยนะครับแต่มีผมผมคนเดียวที่ไม่ได้เล่นคือเพราะว่าแม่ผมไม่ยอมซื้อให้นะคือสาเหตุก็คือมันแพงนั่นแหละเออ แต่พอตอนโตมาสักนิดนึงเนี่ยผมก็ได้เล่นแล้วนะครับน่าจะสักประมาณตอนป ห้านี่แหละเออ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยถามว่าผมทำอะไรคือสิ่งที่ผมทำได้ครับมีแค่ไม่กี่อย่างครับคือการไปโหลดเกม Minecraft ก๊อปมาจากใน Play Store หรือไม่ก็ไปนั่งดู YouTube เกี่ยวกับ Minecraft ไปวันๆนะครับแล้วก็หวังว่าตัวเองเนี่ยจะได้เล่น Minecraft สักครั้งกับเขาบ้างแต่ที่ไง Minecraft ก็มีส่วนสำคัญกับผมอย่างหนึ่งนะครับคือเป็นเกมแรกเลยครับที่ทำให้ผมเข้าสู่วงการเกมนะครับแล้วผมก็ได้รู้จักกับหลายๆเกมเลยหนึ่งนั้นก็ Roblox นั่นแหละมาเรามาพูดถึงประเด็นหนังกันดีกว่านะครับนะก็ถ้าตามที่ท่านผู้ชมเห็นในปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปนะครับนะก็ถามว่าทำไมผมถึงตั้งชื่อคลิปว่า Minecraft ที่มันจะควรดีกว่านี้นะครับคืออย่างแรกเลยนะครับนะผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าช่วงแรกที่หนัง Minecraft ออกมาเนี่ยที่คนไม่ค่อยชอบเนี่ย ด้วยส่วนตัวนะเอาจริงผมชอบด้วยซ้ำนะคือแบบ ผมมองว่าแบบ Minecraft Live Action อ่ะคือผมมองว่ามันควรที่จะเป็นแบบนี้นะคือมันไม่ใช่หนังที่มันโทนออกแนวซีเรียสอะไรขนาดนั้นเหมือนที่ทุกคนอยากให้มันเป็นนะคือผมมองว่าการที่เอาแจ็คแบล็กมาแสดงอ่ะ คือมันก็ชัดเจนแล้วว่าคือหนังแม่งจะแบบ มันจะออกมาแนวแนวฮาๆหน่อยอะ คือเชื่อผมปะมันไม่มีคนที่สติดีคนไหนหรอกเว้ยที่แม่งคิดว่าการทำหนัง Minecraft คนแสดงอะแม่งจะเป็นไอเดียที่ดีอะแต่ในเมื่อเขาจะทำแล้วอะก็จะทำยังไงได้อะถ้ามันไม่ดีก็คือมันก็แย่ไปเลยอะโดยรวมคือผมค่อนข้างเห็นด้วยกับสไตล์การนำเสนอแบบนี้นะครับนะคือมันเหมือนเป็นการเอาเอกลักษณ์ของ Minecraft เนี่ยมาปรับใช้กับหนังคนแสดงได้แบบลงตัวนะครับพูดถึงสิ่งที่ผมชอบไปแล้วนะครับนะแต่ในหนังเรื่องนี้ก็ยังมีสิ่งที่ทำให้ผมผิดหวังอยู่พอสมควรเลยนะครับนะอย่างแรกคือที่ผมบอกไปนะครับหนังเรื่องนี้ไม่มีการพูดถึง Ender Dragon อะไรเลยหรือแม้แต่มิติ The End นะครับทั้งที่ผมมองว่ามันเป็นส่วนสำคัญของตัวเกมอะนะครับแต่ในหนังเรื่องนี้มันมีแค่พูดถึง Overworld แล้วก็ Nether ซึ่งผมมองว่าเราน่าจะต้องตามกันดูต่อไปในภาคสองนะแต่แบบคือคุณ get feel ผมว่ามันภาคนี้ไม่ได้เหรอแบบคุณทำเป็นหนังทั้งทีอะแบบจะให้ผมรอภาคสองเหรอแต่ไม่เป็นไรคือตอนนี้มันมีข่าวมาแล้วว่ามันจะมีภาคสองเพราะรายได้มันทำได้เยอะแต่แบบคือไหนๆทำหนังทั้งทีแล้วทำไมไม่ทำแบบภายในภาคนี้ไปเลยคือสิ่งที่ผมต้องการหรือแฟน Minecraft หลายคนต้องการเนี่ยคือมันต้องมีแบบ fan service นะครับเหมือนที่ผมตอนนั้นผมช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมไปดูหนังเรื่อง Five Nights at Freddy's มานะครับคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมไม่ใช่แฟนคลับ Five Nights at Freddy's หรืออะไรนะครับคือเพื่อนผมแค่ชวนไปดูเฉยๆแล้วเพื่อนผมทั้งหมดเนี่ยทั้งแก๊งเนี่ยแม่งรู้จัก FNAF กันหมดเลยมีแต่ผมเท่านั้นที่ไม่เคยเล่นและก็ไม่เคยดูด้วยนะครับนะแต่ในหนังเรื่องนั้นเนี่ยมี fan service หลายอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็นตัวร้ายอย่างตัว Springtrap หรืออะไรที่ผมก็เพิ่งไปศึกษาที่หลังมานั่นแหละผมเห็นคนในโรงแม่งว้าวกันเยอะมากแล้วก็ตอนจบที่มันมีเพลงของ FNAF ที่ The Living Tombstone เขาทำกันนะทุกคนในโรงแม่งแบบร้องแบบว้าวเลยอะนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะคาดหวังจากหนังเรื่องนี้พอสมควรครับแต่ถึงแม้ผมจะบอกว่าเออหนังเรื่องนี้มัน fan service ผมมองว่ามันไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะแต่มันมี fan service อันนึงครับที่ผมมองว่าเออเขาทำได้ดีมากนั่นคือฉากของเอ่อ Technoblade ครับผมมองว่าเออไอซีนเนี้ยแม่งทำออกมาได้ดีแล้วก็รวมถึงตัวของบทพูดด้วยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของในเรื่องที่มันค่อนข้างที่จะคาดเดาได้ค่อนข้างง่ายพอสมควรนะครับนะคือพล็อตเรื่องมันดูเหมือนที่จะใช้สูตรสำเร็จที่เราเห็นมาค่อนข้างบ่อยเกินไปนะครับหรือจุดพลิกผันในเนื้อเรื่องที่มันค่อนข้างที่จะเดาได้ง่ายพอสมควรนะครับคือเท่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยครับคือบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเออหนังมันทำสำหรับเด็กไม่ใช่หรอซึ่งนั่นก็ใช่ครับก็ถูกต้องครับแต่ผมอยากจะบอกอย่างนึงครับว่าคือหนังสำหรับเด็กอ่ะมันไม่ต้องทำมาให้แบบคาดเดาได้ง่ายขนาดนี้เสมอไปก็ได้ไหมอย่างเช่นแบบผมยกตัวอย่างอย่างเช่นจักรวาลมาเวลในสมัยแต่ก่อนแล้วกันไม่รวมสมัยนี้นะก็คือแบบผมคิดว่าหนังอ่ะมันดูทำสำหรับเด็กเกินไปอ่ะคือมันมีอยู่ซีนนึงอ่ะที่แม่งพูดเลยว่าแบบอย่างแรกเราไมล์แล้วเรา craft เราไป Minecraft กัน
Say that again.
แล้วกูไม่ได้พูดเล่น <laughs> มันมีอยู่ในหนังจริงๆเว้ยไอซีนเนี้ยมันทำให้ผม flashback ไปถึงหนังเรื่อง Fantastic Four ในปี สองพันสิบห้า เลยเว้ยที่ตอนนั้นอ่ะทีมมันต้องการชื่อทีมเว้ยแล้ว The Thing แม่งพูดว่าโอ้ว่ามัน Fantastic ว่ะแล้วก็มาเรื่องต่อมาครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมค่อนข้างคาดหวังว่าจะได้เจอกับหนังเรื่องนี้นะครับรวมถึงแฟนๆหลายคนที่จะได้คาดหวังที่จะเจอกับหนังเรื่องนี้ด้วยนั่นก็คือตัวของ
Say that again.
Herobrine นั่นเองครับเอาจริงผมไม่ได้คาดหวังว่าอยากจะให้มาขนาดนั้นนะแต่แบบคือ เข้าใจปะแบบคือมันก็ต้องมีมาบ้างคือ Herobrine แม่งคือแบบตำนานของ Minecraft เนี่ยคือแต่ก่อนผมแบบเชื่อแบบเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะแต่ปรากฏว่าหนังเรื่องนี้ครับมันไม่มีครับก็เอาจริงก็น่าเสียดายอะคือถึงแม้ผมจะไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วนะแต่แบบคืออย่างน้อยอะก็อยากให้มันมีบ้างบ้างแบบคือขอแค่นิดนึงไม่ได้หรอคือแบบผมมองว่าฮะว่ามีอะไรคืองี้ครับมันเป็นอย่างนี้ครับ ฮะมันมีเหรอ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับนี่คือ Herobrine ในหนัง Minecraft Movie จริงๆซึ่งตอนผมดูในโรงอ่ะผมไม่สังเกตอันนี้เลยเว้ยคือในฉากเนี้ยไอ้ทุกคนอ่ะมันจะเป็นตาสีม่วงหมดเลยเว้ยยกเว้นแต่เจ้าตัวของแจ็คแบล็กอ่ะที่เขาอ่ะจะเป็นตาสีขาวอย่างเดียวซึ่งตามที่ผมอ่านข่าวมาเขาบอกว่าคือทางทีมงานเนี่ยเขาบอกว่าว่าไอเนี่ยมันคือความผิดพลาดทางด้านของ production คือตอนแรกคือมันจะเป็นตาสีม่วงแต่จู่ๆมันเกิดอะไรพลาดขึ้นมาด้วยกลายเป็นตาสีขาวเฉยๆซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาพูดจริงหรือหลอกเรากันแน่นะครับนะคือก็ถ้าสมมติว่าเรายึดตามที่เขาบอกมาก็นั่นแหละเป็นความผิดพลาดแต่แบบคือมันบังเอิญขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> อ๋อผมลืมบอกข้อดีของหนังเรื่องนี้ไปอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับนะก็คือเอ่อเอมม่าไมเออร์สน่ารักครับคนครับ และนี่คือสิ่งที่ขาดหายไปของหนังครับก็คือการพูดถึงตัวละครที่มันค่อนข้างน้อยครับแล้วก็ไม่มีการพูดถึงพวกบอสอย่าง Ender Dragon หรือเอ่อ Wither นะครับเอาจริงผมก็หวังว่า Wither จะมีมาอีกบ้างนะครับเพราะว่าในหนังก็เกี่ยวกับ Nether แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เจอนะครับหรือแม้แต่ตัวม็อบอื่นๆครับอย่างเช่นตัวของ Warden หรืออะไรต่างๆนะครับแต่เอาจริงพวกนั้นอ่ะผมไม่ได้ซีเรียสมากหรอกแต่ผมอยากจะได้เจ้าตัวของ Ender Dragon มากกว่านะครับเพราะว่าไอตัวบอสตัวนี้เนี่ยมันเป็นจุดสำคัญของตัวเกมนะครับก็สิ่งที่ต่อมาครับก็คือเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างคาดเดาได้ง่ายครับคือเนื่องจากเนื้อเรื่องเนี่ยพล็อตเรื่องเนี่ยมันใช้สูตรสำเร็จที่เราเห็นมาค่อนข้างบ่อยนิดนึงนะครับพี่ผังในเรื่องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเดาได้ง่ายแต่ท้ายสุดแล้วเหตุผลที่ผมคาดหวังกับหนังเรื่องนี้มากขนาดนี้ไม่ใช่ว่าผมอยากจะจับผิดหรืออยากจะวิจารณ์เพื่อความสนุกแต่อย่างใดแต่เพราะว่า Minecraft นั้นมีความหมายกับผมครับและอีกหลายล้านคนทั่วโลก ผมอยากให้ทุกคนลองหลับตาดูแล้วย้อนกลับไปถึงครั้งแรกที่คุณเปิดเกมนี้ครับคุณยังจำความรู้สึกครั้งแรกที่คุณก้าวเข้าสู่โลกของ Minecraft ได้ไหม
A wonderland where anything you
Minecraft ไม่ใช่เกมธรรมดาแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของใครหลายๆคน หลายคนเริ่มเล่นเกมนี้มาตั้งแต่เป็นเด็กบางคนเติบโตมากับมันบางคนเพิ่งค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ แต่สิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันครับก็คือความทรงจำคุณจำได้ไหมคืนแรกในเกมเมื่อคุณสร้างบ้านไม้หลังแรกของคุณพยายามหลบซ่อนจากพวกซอมบี้ และคอยมองดูดวงอาทิตย์ที่ค่อยๆขึ้นจากขอบฟ้าความรู้สึกโล่งอกเมื่อถึงตอนเช้า หรือครั้งแรกที่คุณขุดเจอเพชรความรู้สึกตื่นเต้นและความภาคภูมิใจที่ได้เจอสิ่งที่มีค่าหลังจากขุดลึกลงไปในถ้ำนานกว่าหลายชั่วโมงและคุณยังจำเสียงหัวเราะกับเพื่อนของคุณได้ไหมเมื่อเพื่อนของคุณและคุณร่วมกันสร้างโลกของพวกคุณเอง บ้านหลังใหญ่ที่ทุกคนช่วยกันออกแบบฟาร์มสัตว์ที่คุณดูแลหรือแม้แต่การผจญภัยที่ข้ามไบโอมไปด้วยกัน Minecraft เป็นพื้นที่ที่ทำให้เราได้เป็นตัวเองครับ ให้เราได้สร้างสรรค์โดยไม่มีขีดจำกัด ให้เราผจญภัยโดยไม่ต้องกลัวว่าจะมีความผิดพลาดแม้เราจะตายในเกม แต่เราก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอถ้าไม่นับโหมด hardcore มันสอนให้เรารู้จักความอดทน การวางแผน และการเห็นคุณค่าของสิ่งที่ลงมือทำไปทีละนิด ทั้งในเกมและในชีวิตจริง หลายคนมีความทรงจำช่วงเด็กๆกับ Minecraft การนั่งเล่นหลังเลิกเรียน หรือคืนวันหยุดที่จะได้เล่นจนดึก แม้กระทั่งการหนีเข้าเกมในช่วงเวลาที่ชีวิตไม่สู้ดีนัก เกมนี้ก็เป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่งที่คุณสามารถกลับไปได้เสมอ ผมเองก็มีความทรงจำมากมายกับเกมนี้ครับ Minecraft ทำให้ผมรู้จักเพื่อนหลายๆคน รวมถึงการได้รู้จักกับเกมอีกหลายๆเกมด้วย แต่ถ้าไม่มี Minecraft ผมก็คงไม่ได้มานั่งทำคลิป YouTube หรือแม้แต่รวมถึงคลิปนี้ด้วย นี่คือเหตุผลที่ใครหลายๆคนรวมถึงตัวผมเองด้วยคาดหวังกับหนังเรื่องนี้มากเป็นพิเศษครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การดัดแปลงจากเกมเป็นหนัง แต่มันคือการถ่ายทอดความทรงจำและความรู้สึกและโลกที่พวกเราได้ใช้ชีวิตหลายพันชั่วโมงอยู่ในนั้น และนี่คือเหตุผลที่ผมอยากเห็นหนัง Minecraft ที่ดีกว่านี้ครับ ไม่ใช่เพราะว่าผมอยากจะผิดหรืออะไร แต่เพราะเกมนี้มันสำคัญกับใครหลายๆคนรวมถึงตัวผมเองด้วย มันสมควรได้รับการถ่ายทอดที่พิเศษ เหมือนที่มันให้ความพิเศษกับพวกเรามาโดยตลอดครับ ไม่ว่าหนังจะเป็นยังไง แต่ Minecraft ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของพวกเราเสมอ เพราะสุดท้ายแล้วคุณค่าที่แท้จริงของมันไม่ได้อยู่ที่ตัวภาพยนตร์ แต่อยู่ที่ตัวโลกที่พวกเรานั้นได้ร่วมกันสร้างขึ้นมา และความทรงจำจะอยู่กับเราไปตลอด ก็ก่อนจะจบคลิปนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีวันสงกรานต์ย้อนหลังกันด้วยแล้วกันนะครับนะ เอาจริงๆผมมองว่าคลิปนี้น่าจะลงวันทันวันสงกรานต์นะ แต่แบบตัดไปตัดมาไอ้เหี้ยดูทรงไม่ทันแน่เลย ตอนที่ผมตัดตอนนี้ก็วันที่สิบเจ็ดแล้ว ก็เดี๋ยวจะลงตัดเสร็จก็ลงวันนี้เลยแหละ เออ เอาจริงผมค่อนข้าง enjoy กับหนังเรื่องนี้อยู่พอสมควรนะ แบบแต่มันถึงแม้มันจะมีแบบอย่างที่ผมพูดไปในคลิปแบบมันจะมีสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะผิดหวังอยู่บ้าง แต่โดยรวมๆก็คือแบบมันค่อนข้างที่จะ enjoy ได้ง่ายนะครับ โดยเฉพาะสำหรับเด็ก ถ้าสมมติว่ามีใครที่มีลูกหรือเป็นเด็กหรืออะไรนะครับ ก็จะสามารถที่จะ enjoy กับหนังเรื่องนี้ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ความคิดเห็นในคลิปนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากเอ่อหลายคนครับ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าเพิ่ง take it serious อะไรกับความคิดเห็นของผมมากอะไรขนาดนั้นนะ เอาจริงมันก็แค่แบบ คือมันแค่ความเห็นของผมเฉยๆอะเอาจริงผมก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครที่ชอบอยู่แล้วแหละผมมองว่าคลิปนี้ที่ผมทำเนี่ย น่าจะเป็นหนึ่งในคลิปที่ผมมองว่าซึ้งที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาแล้วแหละเออ ก็ถ้าใครได้ติดตามผมมาตั้งแต่คลิปเออไอ Transformer วันเนี่ย ก็อาจจะเห็นพัฒนาการในคลิปนี้อยู่บ้างมั้งอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน อันนี้ผมจะให้คนดูเป็นคนตัดสินใจแล้วกันนะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีข้อผิดพลาดอะไรเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมค่อนข้างที่จะมือใหม่เรื่องนี้นะครับนะ ผมทำคลิปนี้แค่แบบไม่กี่คลิปเองก็อันแรกก็คลิป Transformer วัน อันที่สองก็คลิปนี้นี่แหละ สุดท้ายนี้ครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหน เริ่มเล่นตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือใช้เวลากับเกมนี้มากแค่ไหน Minecraft ก็มีความหมายกับพวกเราทุกคนในแบบของตัวเองครับ ผมมองว่าคลิปนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนนะครับได้เห็นมุมมองที่ผมมีต่อหนังเรื่องนี้นะครับนะ ถึงแม้หนังจะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบสำหรับผม แต่มันก็เป็นก้าวแรกที่ดีครับในการนำเกมที่เรารักเข้าสู่จอภาพยนตร์ครับ เราอาจจะได้เห็นการพัฒนาในภาคต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้ครับเวลาของผมนั้นได้หมดลงไปแล้วครับ เอ่อเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
La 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 lava, chicken.
Steve's lava chicken, yeah, it's tasty as hell. Ooh, mamacita, now you're ringing the bell. Crispy and juicy, now you're having a snack. Ooh, super spicy, it's a lava attack.